สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกทุกท่านเลยนะคะ มื้อนี้ลูกหลาน 4289 Channel กสิพามาตามติดตามต่อเลขสูตรคำนวณแม่นๆ ของพ่อเนี๊ยะบุรีรัมย์นะคะ ซึ่งเพิ่นให้ถูกมาตลอดทุกงวดเป็นเลขสูตรคำนวณนะคะ มีทั้งเบิด 6 ชุดนำกัน แต่งวดที่ผ่านมา 16 มีนาให้มาแค่ 4 ชุด ตัดทิ้งไป 2 นะคะ ก็เลยพลาดไปบ่เป็นหยังค่ะ งวดนี้มาตามติดตามต่อกันไหมนะคะ ตรงไหนดีที่ไหนเด็ดลูกหลาน 4289 Channel ก็จะเสาะหาตามล่าโชคลาภมาฝากพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่านะคะ ก่อนอื่นก็สิขอฝากช่องน้อยๆช่องนี้ ไว้ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกทุกท่าน ให้ช่วยกดติดตามกดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลูกหลาน 4289 Channel แหน่เด้อจ้า ที่ลืมบ่ได้เลยก็คืออยากขอบคุณน้ำเชียร์ Channel นะคะ ที่เพิ่นเมตตาให้กำลังใจ แนะนำแนวทางในการทำช่องบอกง่ายๆก็คือน้ำเชียร์ Channel เพิ่นเป็นแรงบันดาลใจให้ลูกหลาน 4289 Channel ทำคลิปลง YouTube นะคะ ลูกหลานขอสัญญาว่าจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะ ต่อไปก็ไปฟังพ่อเนี๊ยะเว้าถึงตัวเลขโชคลาภกันเลยค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะพ่อเนี๊ยะนะคะ
ครับผม
ค่ะ มื้อนี้ลูกหลาน 4289 Channel ก็จะมาขอ ความเมตตาจากพ่อเนี๊ยะค่ะ
ครับ
เกี่ยวกับ
ครับโอเค
เป็นโชคเป็นลาภงวดที่จะมาถึงเนี่ยค่ะ
นะครับ
จ้ะพ่อเนี๊ยะมีหยังแบ่งปันให้ลูกแน่นองวดนี้
ก็มีตามนั่นล่ะตามที่ลงไปแล้วนั่นล่ะที่ลง YouTube ของมาไทยนั่นล่ะบ่เปลี่ยนดอกเลขเพราะเป็นหวยสูตรของพ่อเอง
จ้ะเป็นสูตรคำนวณแม่นบ่พ่อ
ครับคำนวณแล้วก็บ่มีหลุดอีกต่างหาก
โอ้โห สุดยอดเลย
ครับ
งวดนี้ไม่ถึงเหมือนจักหางค่ะพ่อ
พ่อให้ไปหกหางวันหันให้ไปสี่หางแต่ว่าตัด919กับ757ดอกก็เลยมื้อนี้เอาพ่อของพ่อมันสิหกหางอยู่แล้วล่ะ
โอ้ จ้ะเสียดายปกติพ่อก็ให้สี่หางตลอดเนาะ
ครับ
โอ้โห
บอกว่าหกหางมาตลอดมาให้สี่หางอยู่สองงวดเองสองงวดที่เขาถึง
จ้ะวันนี้มีโตอย่างแน่นอนพ่อ
เดี๋ยวพอเบิ่งกันเด้อ
จ้า
พ่อก็วันนั้นก็อยู่ช่องไอ้หยังก็ชัยภูมิเพิ่นก็มาถ่ายอยู่นี่แหละ แต่ว่าก็บ่ไปหยังดอก พ่อให้หมดละพ่อน่ะ
จ้า
บ่เป็นหยัง เพราะบ่แม่นว่าพ่อปิดบังดอก พ่อปิดบังเพื่อพ่ออยากให้เอฟซีถืกทุกคนนั่นล่ะ เอาเป็นสะพานบุญให้เพิ่น
จ้า ได้แบ่งปันเนาะ
ครับ แบ่งปัน
แต่หนูคิดว่างวดนี้ยังไงพ่อก็ต้องถูกแน่นอน <laughs> คิดว่า
7313
จ้า
เป็น 7515
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ 73
13
13
ครับ 7515
7515 จ้า
แต่เอาอีกตัว สอง กันไว้คือ 17 กับ 53 ทีนะ พอติดกันไว้กัน
17
53
53
ครับ ล่างอย่างเดียวเด้อ พ่อบอกซื่อๆ บ่ต้องไปบน อันนี้คือล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวจ้ะ
ครับ ครับ ครับผม แต่ถ้าแต่พ่อที่ฟันให้ก็คือ 13 15 กับ 53 เด้อ
13
15 กับ 53
แล้วก็ 53
ครับ
ตัวเน้น
ครับ
ตัวเน้น
เลยครับ
จ้า
ครับ ข้างบนก็ 284 ก็ 286 เอาสามตัวเนี่ย พ่อให้สองหางแค่นั้นแหละ
284 286 บนนะคะ
ครับ ตามนั้นครับ ตามพ่อ
284
286 286 ก็ยัง
286 จ้า
ครับ ตามนั้นล่ะ ถ้ามีหยังก็งวดต่อไปก็ คันบ่มาก็โทรมาพ่อได้ เบอร์นี้ล่ะ เบอร์ของพ่อเองครับ
จ้า จ้า
ครับ ครับ งวดต่อไปครับ บ่มีหยัง ก็เป็นสะพานบุญให้ทุกช่องละ พ่อบ่ได้เรียกร้องอิหยังดอก
โอ้ ขอบพระคุณพ่อที่แบ่งปันจ้ะ
ครับ แบ่งปัน ครับ ครับ บ่หยังดอก
อ๋อ แล้วตอนกลางเว็นพ่อขายกาแฟแม่นบ่จ้ะ
เออ ไปมื้อนี้วันอาทิตย์ พ่อบ่ได้ไปมื้อนี้ก็พักผ่อนเนี่ย ไปหกมื้อ
ก็จะหยุดวันอาทิตย์แม่นบ่จ้ะ
แล้ววันนี้พ่อก็หยุด เพราะวันหนึ่งต้องไปส่ง ก็บ่ได้ไปขายดอก ไปส่งกับเอฟซีน่ะ เพิ่นสั่ง พ่อก็ไปส่งในเคอรี่พวกหมู่นี่ละ
อ๋อ
ส่งให้เอฟซีมื้อละ จนบ่พอขายแล้ว
โอ้โห ถ้าเกิดหนูลงไปอีก ใส่บ่มีสินค้า
ครับ แต่บ่มีสินค้า มื้ออื่นสิไปสั่งสินค้าเขาอีกจังซี่นะ
โอ้โห ขายดิบขายดี หวยก็จะถูกแห่งไหนล่ะบัดนี้ เอ้า
เอา บ่เป็นหยัง มันดัง
ถือเป็นผลพลอยได้เนาะ
ครับผม
จ้า